รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการ Thaispirit รายการที่จะพาคุณออกเดินทางไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย เพื่อตามหาคนเก่งที่สร้างชื่อเสียงไปสู่ระดับโลก เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบคุณ หรืออยู่ใกล้บ้านคุณก็ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปที่ไหน จังหวัดอะไร เตรียมเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปกับ Thaispirit กันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปั้นพาทุกคนมาที่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่นี่เนี่ยปั้นรู้มาว่ามีทั้งความร่วมสมัยแล้วก็ความคลาสสิกรวมกันอยู่นะคะ แต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญของเรายังไงนั้น ต้องติดตามชมค่ะสำหรับที่แรกที่ปั้นพาทุกคนมานั่นก็คือที่นี่เลยค่ะ มัสยิดกลางประจำจังหวัดสงขลา ที่นี่นะคะ ได้รับขนานนามว่าเป็นทัชมาฮาลเมืองไทยนะคะ เขาได้ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมแบบอินเดียกับแบบไทยเข้าด้วยกันค่ะ มีทั้งความปราณีตแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลย เรียกได้ว่าใครที่มาจังหวัดสงขลาต้องมาถ่ายรูปที่นี่ให้ได้นะคะ ส่วนปันก็ต้องขอตัวไปถ่ายรูปอัพลงโซเชียลกันก่อนดีกว่าค่ะ สวยมากค่ะแดดดีๆค่ะ สงขลาถือเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ในด้านวิถีชุมชน และภูมิปัญญาพื้นบ้าน ที่นี่มีความสงบเรียบง่าย แต่ร่ำรวยด้วยวัฒนธรรม มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของภาคใต้ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์และธรรมชาติที่สวยงาม และที่สำคัญค่ะ จังหวัดสงขลานี้ยังเป็นหนึ่งในแหล่งการค้าที่สำคัญของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ แล้วตอนนี้ปันก็มาอยู่ที่เขาตังกวนแล้วค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สามารถชมเมืองสงขลาได้แบบ 360 องศาเลยค่ะ บนยอดเขาตังกวนแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานเจดีย์พระธาตุคู่เมืองสงขลา ที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 จึงถือว่าเป็นเจดีย์ที่มีอายุเก่าแก่มากๆอีกที่เลยนะคะ หลังจากที่เราเติมพลังกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ปันก็จะพาคุณผู้ชมไปอีกที่หนึ่งที่มีความร่วมสมัย ผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับเทคโนโลยีได้อย่างลงตัวเลย แถมยังเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดสงขลาด้วยนั่นก็คือที่หาดใหญ่เคเบิลคาร์นั่นเองค่ะ ซึ่งที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ที่มีกระเช้าลอยฟ้าแห่งแรกในประเทศไทยเลยค่ะ มีความยาวอยู่ที่ 525 เมตร แล้วที่นี่ยังเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีเข้ากับธรรมชาติอย่างที่บอกไปค่ะ การผลิตและการควบคุมการทำงานของที่นี่เนี่ยได้มาตรฐานจากบริษัทในประเทศออสเตรีย แถมยังมีช่างชำนาญการที่คอยช่วยเหลือ ดูแลความปลอดภัยให้เราตลอดการทำกิจกรรมด้วยค่ะ ปันชักจะอยากรู้แล้วสิคะว่าวิวจากด้านบนเนี่ยจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวเราไปขึ้นกระเช้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โห บรรยากาศข้างบนนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ธรรมชาติเนี่ยอุดมสมบูรณ์สุดๆเลยสำหรับที่ต่อไปเนี่ยปันจะพาไปที่ไหนต้องติดตามนะคะ ที่หาดซิมิลาแห่งนี้นะคะ เปรียบเสมือนห้องรับแขกของจังหวัดสงขลาเลยก็ว่าได้ค่ะ ใครที่มาถึงสงขลาแล้วไม่ได้มาที่หาดแห่งนี้ เรียกว่ามาไม่ถึงสงขลานะคะคุณผู้ชม และแน่นอนค่ะว่าหาดนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่แล้วค่ะ เพราะนอกจากจะมีวิวสวยๆให้ชมแล้ว ยังมีจุดถ่ายรูปสวยๆอีกค่ะ นั่นก็คือรูปปั้นนางเงือกกับรูปปั้นหนูกับแมวที่เป็นตัวแทนของเกาะหนูเกาะแมวชื่อดังนั่นเองค่ะ วันนี้ปั้นไม่ได้พาทุกคนมาเที่ยวสงขลาอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราจะไปพบบุคคลสำคัญของเราด้วยค่ะ และเธอคนนั้นนะคะ มีความสามารถในเรื่องของการออกแบบ และนำเอางานหัตถกรรมพื้นบ้านมาผสมรวมกับความทันสมัย ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สุดเก๋ให้เราได้ใช้กันค่ะ และเธอคนนั้นคือใครและผลิตภัณฑ์คืออะไร ต้องไปชมในเบรกหน้านะคะ
ทำไมพี่ถึงเลือกทำผลิตภัณฑ์แบบนี้ขึ้นมาครับ
สินค้าแต่ละตัวมีแนวคิดยังไงครับ
พี่มีแรงบันดาลใจในการสร้างแบรนด์ยังไงบ้างคะ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้สินค้าหนึ่งชิ้น
วิธีที่ทำให้สินค้าโกอินเตอร์คืออะไรครับพี่
ทำไมพี่คิดว่าฝรั่งถึงชอบสินค้าแนวนี้คะ
บุคคลสำคัญของเราในวันนี้คือ คุณเม เมทินีรัตนชัย ผู้ก่อตั้งแบรนด์เมซองคราฟจากความหลงใหลในงานหัตถกรรมทำมือแบบไทยๆ กลายมาเป็นบุคคลผู้ช่วยพัฒนาชุมชน และทำให้งานหัตถกรรมของคนไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลกได้ เขามีมุมมองความคิดยังไง วันนี้ปั้นจะพาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมย์
อ้าวสวัสดีค่ะ
น้องปั้นค่ะจากรายการไทยสปิริตที่เรานัดกันวันนี้ค่ะ
อ๋อ
พี่เมย์ทำอะไรอยู่คะ
พี่กำลังสเก็ตงานสำหรับโปรเจกต์หน้าเลยอะค่ะ
แบบนี้ปั้นรบกวนเวลาหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เลยสอนน้องบ้านได้อยู่แล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่เมย์ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่าค่ะปั้นอยากรู้เรื่องราวของพี่เมย์เพิ่มขึ้นแล้วค่ะ
อืม โอเคได้ได้งั้นเราเปลี่ยนมุมตรงนั้นดีไหม
ได้ค่ะ พี่เมย์เกิดแล้วก็โตที่หาดใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคนหาดใหญ่ตั้งแต่พื้นเพเกิดเลยอะค่ะ
ช่วยเล่าเรื่องราวในวัยเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ก็โตที่หาดใหญ่มาโดยตลอดแต่ว่าจริงๆบ้านพ่อพี่อะจะเป็นคนที่จังหวัดสงขลาลงตัวเมือง
อืม
ดังนั้นก็คือตอนเด็กๆทางปู่ย่าเขาก็จะมาเยี่ยมพี่พร้อมปิ่นโต
ค่ะ
สองสามใบอะไรอย่างเงี้ย
feel เหมือนแบบเป็นชาวบ้านสมัยก่อนเขาจะทำอาหารมาให้
ใช่ ฝีมือเด็ดของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมาให้แล้วก็จะติดแบบรอย่าวันอาทิตย์ทุก
ค่ะ
อาทิตย์เลยอะไรอย่างเงี้ย
รอกินกับข้าวคุณย่าเด็กเรียนไหมคะ
ใช่พูดน้อยเป็นเด็กเรียนค่ะก็เลยมาเรียนด้านสายวิทย์นั่นแหละ
เป็นสายวิทย์มาแล้วแบบนี้มีความฝันในวัยเด็กบ้างไหมคะ
น่าจะเป็นช่วงประมาณมัธยมปลายที่พ่อแม่จะเริ่มมาสร้างบ้านของตัวเองเอ้ยเราอยากจะแบบช่วยพ่อแม่ที่แบบอยากจะสร้างบ้านให้พ่อแม่ได้สักหลังที่แบบมันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
ค่ะ อืม
น่าจะเป็นที่มาด้วยเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือเขาผลักดันเราให้เรียนพวกทางด้านศิลปะอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่แล้วเราได้อยู่กับมันเรารู้สึกว่าเรามีสมาธิแบบ วันเวลามันหมดไปได้ทั้งวันโดยที่แบบเอ้ย
เพลิน
แม่มารับแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยยังสนุกอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็คือเราได้รับการ support จากที่บ้านด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็เลยตัดสินใจเข้าเรียนสถาปัตยกรรม
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียนที่สงขลาหรือว่ามาเรียนที่กรุงเทพแล้วคะ
ก็คือพอจบมปลายก็เข้ามาต้องมาครั้งแรกเลยที่ต้องมาอยู่คนเดียว
ค่ะ
ที่กรุงเทพก็เนื่องจากว่าสอบติดสถาปัตย์จุฬาค่ะ
อืม
ภาค interior ตกแต่งภายในค่อนข้างปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติอะไรเราหลายๆอย่าง
อืม อืม มีทัศนคติอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างคะพี่เมย์
เราเรียนรู้เรื่องศิลปะตั้งแต่เด็กทุกอย่างมันเป็นแบบจินตนาการทุกอย่างมันคือแบบ
เด็กๆเขาจะฝึกให้ใช้จินตนาการเออ
เป็นแบบ freedom ปล่อยไปได้ตามใจเราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องของสถาปัตย์มันคือการก่อสร้างสร้างอาคารให้กับผู้อื่นอยู่อาศัยอ่ะมันอ้างอิงจากจินตนาการอย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องแบบเหมาะสมใช้งานได้อะไรเพราะมันเกิดความ
ค่ะ อืม อืม อื ม
อันตรายต่อผู้อยู่อาศัยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้จากพี่เมย์เรียนสถาปัตยกรรมแล้วมาสนใจงานหัตถกรรมได้ยังไงล่ะคะ
ย้อนอดีตไปถึงสิ่งที่แบบเราเติบโตมาค่ะมันก็คือที่บอกว่าตั้งแต่เล็กมาเนี่ยคุณย่าจะคอยหิ้วปิ่นโตมาให้เนาะแล้วในนั้นอ่ะมันจะมีเป็นพวกแบบขนมหลากหลายรูปแบบที่มันจะใช้แบบวัสดุตามธรรมชาติอ่ะเอามาห่อเป็นแพคเกจจิ้งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบคุ้นเคยกับสิ่งนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์เริ่มทำงานมาเราก็ยังมีการดึงวัสดุอะไรพวกเนี้ยเข้ามาใช้ในงานบ้างเรื่อยๆอะไรเงี้ยโดยที่แบบเราไม่รู้ตัว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม มาใช้ อืม ความชอบนี้มันเริ่มจากตอนไหนคะ
คิดว่าน่าจะที่สถาปัตย์จุฬานั่นแหละพี่จะชอบอะไรที่มีความร่วมสมัยความที่พี่เป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วมาต้องทำงานในเมืองอะไรเงี้ยพี่ก็จะมีความแบบบ้านๆผสมความที่อยากจะชิคอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืมก็คือชอบอะไรที่ร่วมสมัยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะเพื่อให้แบบคนในยุคปัจจุบันเขาใช้ได้ง่ายขึ้นเสพได้ง่ายขึ้นด้วย
อืม พี่เมย์เรียนจบ interior แล้วก็มาสนใจงานหัตถกรรมแล้วพี่เมย์เอาสองอย่างนี้มารวมกันได้ยังไงเหรอคะ
ก็ในช่วงแรกอย่างที่พี่เล่านะคะว่ามันยังไม่ได้ประสานกันหรอกมันเพิ่งจะเริ่มขยับมาประสานกับพวกงาน
อืม
interior เมื่อช่วงประมาณต้นปีนี้เลยอะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำไว้เพื่อสำหรับ interior โดยเฉพาะเลยก็คือมันจะเป็นตัวที่มันเป็นงานสาน
เป็นยังไงบ้างคะ อ๋อ
แต่จะเป็นพวกใช้ในพวกบนโต๊ะอาหารต่างๆพวก
ค่ะ
จานรองผ้าพาดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของใช้ต่าง
ใช่ใช่ตอนนี้ก็คือมีการประสานกับ ลักษณะของอุตสาหกรรมมากขึ้น
ๆอืมเป็นยังไงคะ
มีการเอางานไม้มาประสานกับพวกงานหัตถกรรมแต่จริงๆงานไม้มันก็ยังเป็นงานหัตถกรรมอยู่แต่มันเป็นอุตสาหกรรมใหญ่
อืม
พอมันประสานกันตรงนี้นะเนี่ยแต่มันทำให้ ตัวงานหัตถกรรมมันสามารถแบบต่อยอดไปได้หลายๆอย่างได้มากขึ้น
มีตัวอย่างไหมคะพี่เมย์
ก็ตัวอย่างก็อยู่ตรงนี้เลยด้านหลังของเราเนี่ยค่ะ
อ๋อมันคืออะไรคะอันนี้
มันจะเป็นเหมือนนึกถึงกระเบื้องโมเสก
ค่ะ
ที่เราจะต้องมาติดเป็นแบบเป็นแผงแผงแผงใช่ไหมคะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันแต่ตัวนี้มันเป็นโครงไม้ตัวนั้นมันเป็นพวกเซรามิกใช่ไหมเอาไปติดบนผนังอะไรเงี้ย
ค่ะ อื มอืมอืมค่ะ
ซึ่งตัวนี้ของพี่มันจะทำเป็นแบบทำเป็นได้หลายรูปแบบจะทำเป็นแบนๆเหมือนกระเบื้องก็ได้หรือว่าทำเป็น
อ๋อนูนออกมาก็ได
curve เป็นสามเห้ลี่ยมเป็นอะไรยังไงก็ได้เพราะว่ามันมีแบบเป็น
อืม
backing ไม้เป็นตัวประกอบอยู่แล้ว
อันนี้ก็จะมาใช้ในงาน interior ได้เลย
ใช่
ยากไหมคะในการทำแบรนด์ขึ้นมาแบรนด์หนึ่ง
ต้องบอกว่ายากนะ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งเราต้องหาตัว วัสดุและชุมชนก่อนลองเอามาทำผลิตภัณฑ์ดู
ค่ะ
แล้วก็ดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรยังไงบ้างก็คือมันจะมีปัญหาด้านตัววัสดุ Product แล้วก็ปัญหาด้านชุมชนความร่วมมือที่ชุมชนให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีอยู่สองด้าน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราต้องทำงานร่วมกัน
ใช่ใช่ใช่เริ่มแรกพี่เริ่มจากที่สงขลาเนาะแล้วก็มีตั้งแต่แบบไปเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลำพูนชลบุรีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็พยายาม
ค่ะ อืม ไปทั่ว
ไปมาหลากหลายที่เหมือนกันค่ะกว่าที่แบบจะเจอของเด็ดของชุมชนนั้นๆน่ะ
อืม ค่ะแล้วพอเจอแล้วก็ออกมาเป็น product ตามนี้อันนี้ก็คือพี่เมย์เป็นคนออกแบบเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็พี่ต้องบอกว่าพี่ทำงานร่วมกับชาวบ้านแปลว่าเวลาเราคิดเนี่ยเหมือนเราคิดและปรึกษากันและกันเพราะว่าพี่จะไม่ได้รู้เรื่องการผลิตเท่ากับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้ผลิตหรือชาวบ้าน
อืม
เขาก็จะบอกว่าเอ้ยแบบนี้ทำไม่ได้หรอกลูก
อืม
มันเข้ากี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมลูกทำแบบนี้นี่นี่มันก็จะได้แบบที่พี่
อ๋อ ค่ะ
แบบพี่อยากให้มันเป็นใกล้เคียงที่สุด
ทำไมพี่เมย์ถึงอยากทำงานร่วมกับชุมชนคะ
แบบเราชินกับการที่เราอยู่กับคนแบบผู้สูงอายุว่าเรารู้สึกเราอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาทุกครั้งที่เราเข้าไปหาชุมชนเราเหมือนเราไปเจอคุณย่าเราอะไรเงี้ยเป็นแบบญาติห่างๆของเราใช่ใช่แล้วเขาก็จะรู้สึกแบบ
อืม อืมญาติผู้ใหญ่
เราก็รู้สึกว่าเราคอนเน็กกับทางกลุ่มแบบคุณป้าคุณลุงอะไรเงี้ยได้ดี
อืม ค่ะความรู้สึกอบอุ่นนี้ก็เลยเป็นที่มาของชื่อแบรนด์ด้วยไหมคะ
เริ่มแรกเราเน้นไปที่กลุ่มลูกค้าต่างประเทศอะค่ะเราก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อเป็นภาษาไทย
อืม ค่ะ
เราก็เลยตั้งชื่อให้มันค่อนข้างเป็นสากลหน่อย
อืม
แล้วก็การที่ตั้งชื่อว่าเมซองคราฟเมซองมันก็คือบ้านเราก็เหมือนเป็นแบบเป็นบ้านของชุมชนแต่ละหลังที่เราเข้าไปเรียนรู้แล้วก็
เมซอง ค่ะ อืม พัฒนา
พัฒนางานผลิตภัณฑ์ออกมาแต่ละอันอะไรเงี้ยคราฟก็ตรงตัวก็คืองานทำมือ
ค่ะ
ก็เลยเป็นเหมือนกับบ้านงานหัตถกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ แล้วพี่เมย์มีกระบวนการหรือมีเทคนิคในการสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักได้ยังไงล่ะคะ
ก็จริงๆการที่ทำให้เป็นที่รู้จักมันก็คือจะต้องแบบเหมือนกับ สื่อสารให้คนดูให้มากที่สุด ซึ่งพี่เองก็คือเริ่มแรกพี่ก็เริ่มจากทางพวกเว็บไซต์อะไรต่างๆอะค่ะโซเชียลมีเดียคือสร้างแพลตฟอร์มอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือสร้างเว็บไซต์ของตัวเองก่อน
ใช่
อืม
ใช่เพราะก็คือเราอยู่ไทยแต่ว่าเราเจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนต่างชาติใช่ไหม
ค่ะ ที่เป็นต่างประเทศอืม
การที่แบบเอ๊ะเรามาออกงานในไทยแล้วใครจะซื้อของเรามันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเราอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เราต้องเริ่มสร้างจากพวกแพลตฟอร์มออนไลน์ก่อน
อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะแต่พอเริ่มสร้างไปแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าเออจริงๆมันก็จะมีกลุ่มคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยเหมือนกัน
ที่เขาชอบงานไทยๆ
ก็ ใช่ใช่ใช่พี่ก็เลยโอเคเริ่มไปแบบไปเข้าร่วมกับงานอีเวนต์อะไรต่างๆในไทยมากขึ้นค่ะ
อืมแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่คนก็เริ่มรู้จักเราจากงานนี้งานนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่ม search เริ่มมา สอบถามหรืออะไรต่างๆมากขึ้น
อื ม หลังจากได้คุยกับคุณเมย์แล้วทำให้ปั้นรู้ว่าบางครั้งสิ่งเล็กน้อยอย่างเช่นความทรงจำในวัยเด็ก ก็อาจกลายเป็นอนาคตที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ เบรกหน้ามาดูกันค่ะ ว่าเธอคนนี้จะมีข้อคิดอะไรมาฝากให้เรากันอีกค่ะ ในช่วงที่แล้วเราได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันที่ไม่ธรรมดากันไปแล้ว ในเบรกนี้เขาจะมาบอกเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้มีประโยชน์ต่อผู้คนให้เราฟังกันค่ะ
ทำไมพี่เมย์ถึงเลือกที่จะตีตลาดต่างประเทศเลยแทนที่จะลองเล็กๆในไทยก่อนคะ
พี่เคยไปเที่ยวต่างประเทศแล้วพี่ก็จะไปเห็นว่าแบบรูปแบบงานหัตถกรรมที่ต่างประเทศและมูลค่าที่คนต่างชาติเขาให้อ่ะ
ค่ะ
มันสูงกว่าบ้านเรา
อืม
พี่เลยคิดว่า เหมือนเราขายให้กับคนที่เห็นคุณค่าของสิ่งสิ่งนี้พี่ว่ามันคุยง่ายกว่าคือบ้านเราเห็นงานหัตถกรรมมันเป็นเรื่องแบบอยู่ใกล้ตัวถ้าอย่างนั้นเราหาคนที่เขาเห็นคุณค่าแล้วเอาสิ่งเนี้ยมอบให้เขาเขาก็จะยินดีที่จะจ่าย
อืม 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 อืมก็คือเขาก็จะเห็นทั้งคุณค่าแล้วก็มีมูลค่าด้วย
ใช่
ค่ะแล้วทีนี้พี่เมย์มีวิธีในการที่จะไปตีตลาดเขายังไงคะ
ค่ะ เนื่องจากพี่ก็คือทำตลาดทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ใช่ไหมคะพี่ก็ใช้วิธีว่าคัดเลือกงานแสดงที่พี่ต้องดูกลุ่มคนที่มาเดินว่ามันเป็นกลุ่มคนต่างชาติหรืออย่างน้อยก็คืออาจจะมีถ้าผู้จัดเป็นคนต่างชาติแล้วเนี่ยพี่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ายังไงเขาต้องดึงกลุ่มคนประเทศของเขา
ค่ะ อืม ค่ะ ลูกค้าต่างชาติเข้ามา
ใช่เข้ามางานนี้
อืม ก็คือเป็นเทคนิคในการที่แบบเราเอาผลิตภัณฑ์เอา product ของเราเนี่ยไปงานแฟร์ต่างๆที่ดูแล้วน่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าของเราที่เข้ามาเดินชม
ใช่ใช่ค่ะ
อืมผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีทั้งถูกและผิดนะก็คือเหมือนกับบางทีถ้าเราไปแล้วเราเหมือนคิดว่าโอเคกลุ่ม อย่างเช่นพี่เคยไปจัดงานแฟร์ที่เป็นกลุ่มแม่บ้านญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม ผลตอบรับก็ คือทุกคนชอบ
อืม
แต่ว่าทางแม่บ้านญี่ปุ่นเขาจะมี ความละเอียดในการเลือกผลิตภัณฑ์
อืม
ทำให้เหมือนกับเราอ่ะค่อนข้างจะปิดการขายค่อนข้างยาก แต่ว่าในกรณีอีกอย่างหนึ่งคือพี่จะไปออกงานแฟร์ที่สมมติว่ามีคนญี่ปุ่นเหมือนกันเนี่ยแหละแต่มันเป็นงานแฟร์ที่ออกซ้ำๆทำให้เขาอะได้เห็นผลิตภัณฑ์ของเราได้เห็นเราอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมันสร้างความมั่นใจกับเขาได้อันเนี้ย
อืม ค่ะ เคยเห็นแล้ว อืม อืม
เขาก็จะเริ่มเปิดใจกับเรามากขึ้น
อืมก็จะเป็นลักษณะนิสัยของคนแต่ละที่เนาะ
ใช่ที่มันแตกต่างกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
ค่ะ อืมพี่เมย์คิดว่าอะไรเป็นจุดเด่นของ product ที่ทำให้ต่างชาติชอบคะ
พี่คิดว่าน่าจะเป็นฝีมือคนไทยเราเนี่ยแหละค่ะ
อื ความละเอียด
มันมีความละเอียดใช่ด้วยแบบตัวพี่เองก็เลือกสินค้าที่อย่างที่บอกว่าก็คือคัดคุณภาพมาระดับหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้ก็คือการที่ต่างชาติเขายอมรับได้มันก็คือฝีมือของบ้านเราเองจริงๆอ่ะ
อืมความเป็นไทยเอกลักษณ์ขอ่งไทย
ใช ใช่ใช่
กับคุณภาพที่เราเลือกมาแล้ว
อืม
อย่างที่ทราบกันว่าแบรนด์ของพี่เมย์เนี่ยมีการทำงานร่วมกับชุมชนมีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
ค่ะ เรื่องที่ยากก็คือเรื่องที่ การขอให้เขาปรับเปลี่ยนสิ่งที่ทำอยู่ในเรื่องงานหัตถกรรม
ค่ะ
ในรูปแบบที่เราคิดว่ามันน่าจะทำให้งานมันตรงกับตลาดมากขึ้นไอ้ตรงนี้ต้องใช้เวลาเพราะถ้าเกิดว่าให้น้องออกแบบมาเอาแบบส่งให้ทางคุณป้าคุณย่าแกเนี่ยแกก็คงตะลึง
อืม ทีเดียวเลย งง
งงอะไรอะลูกกระดาษอะไรเนี่ยแต่พี่ก็ใช้ไม่เป็นไรก็คือเราลองอัดทีละหนึ่งเทคนิคอย่างเช่นย้อมสีลองย้อมเป็นสีนี้ดูได้ไหม
อืม อืม ค่ะ อืม
ลองเทคนิคลองสานแบบลายนี้บ้างได้ไหม
เป็นยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆค่อยๆแต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลากับผู้ใหญ่ต้องค่อยๆค่อยๆพูด
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะกว่าเขาจะปรับเปลี่ยนได้ค่ะ
พี่ต้องบอกว่าเป็นเวลาร่วมปีเพราะว่ากว่าที่จะปรับเปลี่ยนในแต่ละเทคนิคมันก็คือเทคนิคนึงมันก็เหมือนเดือนนึงละที่กว่าจะปรับกันได้อะไรเงี้ยค่ะพอกว่าจะได้ผลิตภัณฑ์หนึ่งมันก็ร่วมเวลาเกือบปีแล้วใช่
อืม ค่ะ อืม แบบนี้ท้อบ้างไหมคะ
คิดว่าเหมือนพี่คิดว่าพี่พยายามเข้าใจ
อืม
เขามากกว่าเพราะพี่เข้าใจว่าเขาอายุมากกว่าเราตั้งเยอะมากกว่าแม่เราอีกการที่จะให้เขามาปรับเปลี่ยนอย่างที่เราคิดเนี่ยมันไม่ง่าย
ค่ะ อืมอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเนอะที่เวลาเราทำงานกับคนอื่นๆนะความเข้าใจก็เป็นแบบอะไรที่ช่วยให้เราทำงานร่วมกันได้ดี
ใช่ สิ่งสำคัญ ใช่
ระหว่างการทำแบรนด์ค่ะมีอุปสรรคอะไรนอกเหนือจากการทำงานร่วมกับคนอื่นบ้างไหมคะ
กระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ยากเท่าการดีลกับคนเพราะเดียวคนมันก็คือมันมีทั้งฝั่งผู้ผลิตเองแล้วก็ฝั่งลูกค้าด้วยแล้วลูกค้าบางท่านที่อาจจะไม่ได้เข้าใจในสินค้าที่ทำมือค่ะอย่างเช่นแบบ
อืม ค่ะ อ๋ออืม
ไซซิ่งมันทำไมมันไม่เป๊ะกันเท่ากันทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันเป็นงาน handmade
ใช่หรือแบบทำไมลายมันเบี่ยงกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือต้องอาศัยการสื่อสารพยายามอธิบายให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ อยากรู้เรื่องของชุมชนค่ะหลังจากที่พี่เมย์ได้เข้าไปทำงานร่วมกับชุมชนแล้วมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะในชุมชน
ก็ชุมชนเองคิดว่าพี่น่าจะเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งของเขาเนาะเพราะว่าเขาเองก็ยังจะมีรายได้ทางด้านการเกษตรอะไรต่างๆอยู่ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ค่ะก็คิดว่าเขาคงเวลาตอนมาร่วมงานกับพี่เนี่ยเขาก็ได้แบบ เห็นรูปแบบการที่แบบเขาจะได้แบบพัฒนาตัวเองพัฒนาทักษะของตัวเองไปในแบบรูปแบบต่างๆซึ่งเขาก็รู้สึกว่ามีความภูมิใจในตัวผลิตภัณฑ์นะอย่างที่ตัวติดผนังติดฝ้าอะไรเงี้ยพอมันได้ไปติดแล้วพี่ก็ถ่ายรูปไปให้แกดูแกก็แบบ
อืม ค่ะ ให้ดู
สวยดีนะลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีใจ
ตอนนี้พี่เมย์มีวางแผนปัจจุบันหรือว่าอนาคตไว้ยังไงบ้างคะโปรเจกต์ถัดไปก็ได้
ก็ที่บอกว่าปีนี้เนาะพี่ก็คือพยายามเอาตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เซิร์ฟกับพวกกลุ่ม
ค่ะ
interior มากขึ้น
อืม
ก็คิดว่าต่อไปเนี่ยอันนี้คือพี่เริ่มจากในประเทศก่อนอันนี้กลับกันกับตอนแรก
ค่ะ อืมมาทำในประเทศแล้ว
อืม ใช่เพราะด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆเราก็ต้องเริ่มจากปรับเปลี่ยนโอเคงั้นก็ให้เซิร์ฟพวก interior คนไทย
ค่ะ
ก่อนแล้วก็
อืม
พี่ก็วางแผนว่าถ้าเกิดว่า คนไทยเริ่มแบบนิยมตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากขึ้นแล้วพี่ก็อาจจะ
ค่ะ
ขยายไปที่ต่างประเทศแต่ว่าการที่ขยายไปต่างประเทศพี่ก็คือทำ
อืม
research มาบ้างคร่าวๆแล้วว่าตัวผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยเราจะต้องขอพวกมาตรฐานอะไรต่างๆที่ให้มันตรงกับของประเทศนั้นๆ
ค่ะ อ๋อ แต่ละประเทศอืม
ใช่เพราะจริงๆอ่ะมีลูกค้าต่างชาติเหมือนกันที่ว่าเขาสนใจ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็คือจะบอกเลยว่าเอ้ย requirement ของทางฝั่งประเทศเขาคุณจะต้องมี
ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้
cert อะไรต่างๆ1 2 3 4อะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็โอเคตอนนี้เราเป็นช่วงการเรียนรู้และตระเตรียมก่อน
อืม อืมบอกได้ไหมคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไร
คิดว่าจะอยู่ในพวกกลุ่มที่ว่าเซิร์ฟพวก interior architect พวกนี้แหละค่ะพวกวัสดุติดผิวอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบตอนนี้ก็คือปิดพวก
อืม อืม
interior ใช่ไหมพวกพื้นผนังเพดานต่อไปก็อาจจะพวกเป็น finishing พวกเฟอร์นิเจอร์ built-in อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เพื่อให้มันเป็นอุตสาหกรรมที่มันสามารถโตสเกลได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะพี่เมย์อยากให้พี่เมย์ช่วยฝากอะไรถึงคนที่กำลังทำธุรกิจหรือว่าอยากที่จะทำธุรกิจเพื่อสังคมหรือรูปแบบเดียวกับของพี่เมย์หน่อยค่ะ
ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจหรือว่าจะเรียนพี่ว่าทุกๆคนจะต้องเจออุปสรรคอยู่แล้ว แต่ว่าอุปสรรคเหล่านี้มีไว้ให้เราก้าวข้ามมันไปเพื่อให้เราเติบโตขึ้น ดังนั้นไม่ว่าเราจะมีอุปกรณ์เครื่องมือเนี่ยที่ยังไม่พร้อมแต่พี่ว่าจริงๆอ่ะใจเราต้องพร้อมก่อนเพื่อที่จะกระโจนลงไปทำมันมากกว่า ค่ะ
ก็ถ้ามีใจพร้อมลงไปทำเลยแล้วระหว่างทางเราก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บ้เกี่ยวเครื่องมือต่างๆและก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์นะเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับป้าและคุณผู้ชมฟังค่ะ
ค่อยๆแก ไป ยินดีมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ สำหรับเทปหน้าปั้นจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะคนเก่งอาจจะอยู่ใกล้บ้านคุณหรือใช้ชีวิตแบบคุณก็ได้ค่ะแล้วพบกันสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
แล้วอย่างช่วงโควิดเนี้ยค่ะพี่เมย์แบรนด์ของเราได้รับผลกระทบยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็กระทบเต็มๆเลยโดยเฉพาะในประเทศไทยเพราะว่าพอเราปิดประเทศแล้วก็งดการออกอีเวนต์ต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เดิมทีที่เราจะได้แบบลูกค้าต่างประเทศในไทยเนี่ยค่ะก็เรียกว่ายอดตรงนี้เป็นแบบศูนย์เลยตอนนี้คือว่ายังดีที่เราทำตลาดสองที่ออฟไลน์และออนไลน์ค่ะในด้านออนไลน์เราก็ยังไปได้อยู่เพราะคนก็ยังสามารถสั่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับเหมือนขาเราหายไปข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เราก็ต้องเหมือนพยายามลดค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแต่ว่าทางผู้ผลิตเองเนี่ยเราก็พยายามแบบ
อืม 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 ค่ะ อืม
support เขาไปด้วย
อืม